สวัสดีครับ ช่องไม่ลืมถิ่นอีสานนะครับ มื้อนี้วันที่ 29 กันยายน 2563 ครับ มื้อนี้เป็นคลิปสั้นๆ จะพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวไปบางส่วนนะครับ คือว่าข้าวพันธุ์ กข 22 นะครับ เกี่ยวแล้วก็ตากนะครับ นำคันนา เป็นข้าวพันธุ์ที่ให้ผลผลิตไวนะครับ ก็คือประมาณ 3 เดือนกว่าๆ ถึง 4 เดือนครับ ได้เกี่ยวแล้วครับ นี่ครับ ทางนี้บ่ทันได้เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นข้าว กข 6 นะครับ ยังบ่ทันเกี่ยว แต่ว่าทางนี้เกี่ยวแล้วครับ ครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการความไวหรือว่าทันใจนะครับ มื้อนี้ ช่องไม่ลืมถิ่นอีสานทุ่งโนนแดงนะครับ มีคลิปสั้นๆ เป็นประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็ฮวงดีอยู่ครับ ข้าว กข 22 นะครับ ซึ่งก็เพิ่งเอามาลงเป็นปีแรกคือกันนะครับ ทดลอง แล้วก็เอาเป็นเพาะพันธุ์ไว้สำหรับฤดูกาลต่อไป หรือว่าถ้ามีน้ำชลประทานนะครับ มีน้ำคลองชลประทานก็สามารถที่จะเฮ็ดได้อีกรอบหนึ่งหรือว่าสองรอบนะครับ เป็นสามรอบต่อปีนะครับ ก็ยังได้นะครับสำหรับพี่น้อง นี่เป็นข้าวปลอดสารนะครับ เกี่ยวมือ แล้วก็เกี่ยวแล้วก็เอามาตากตามคันนาจั่งซี้แหละครับ นะ พื้นที่ก็ประมาณ 1 งานนะครับ แต่ว่าส่วนว่าทางฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันนะครับ ยังเขียวอยู่ นี่เป็นข้าวนาน 59 นะครับ พี่น้องครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ นี่เป็นนาน 59 นะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นแตกกอดีนะครับ นาน 59 แต่ว่ายังกำลังท้องมานนะครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ มาเบิ่งข้าว กข 22 กันต่อครับ ก็เกี่ยวบ่ยากครับ เกี่ยวแล้วตาม เฮาก็มัดไว้เป็นกำนะครับ ตากไว้ ตามตอฟางข้าวก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเก็บมาฟาดนะครับ มื้อนี้มีคลิปสั้นๆ นะครับ สำหรับข้าว กข 22 มาฝากพี่น้อง เล็กๆ น้อยๆ นะครับ จากทุ่งโนนแดงเฮานี่แหละครับ ช่องไม่ลืมถิ่นอีสานครับ ฝากกดติดตามนำแน่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ